ชีวิตเราก็เหมือนการเดินทางโดยรถไฟ มีสถานีต่างๆ มีการเปลี่ยนเส้นทาง เราขึ้นรถไฟขบวนนี้ ตอนเราถือกำเนิด พ่อแม่คือคนที่ตีตั๋วให้เรา และเราก็เชื่อว่าท่านจะเดินทางด้วยรถขบวนนี้กับเรา ไปตลอด แต่แล้วที่สถานีใดสถานีหนึ่ง ท่านทั้งสองก็ลงจากรถจากไป ปล่อยเราไว้เพียงลำพังกับการเดินทางนี้ วันและเวลาผ่านไป ก็มีผู้คนผู้โดยสารอื่นขึ้นมาเรื่อยๆ หลายคนจะเป็นคนที่เรารักและผูกพัน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน เป็นลูก เป็นหลาน หรือกระทั่งเป็นที่รักแห่งชีวิตของเรา และหลายคนลงรถไปกลางทาง ทิ้งไว้แค่ความทรงจำและความอ้างว้างในชีวิตเรา หลายคนเข้ามาและก็จากไป อย่างที่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำว่า เขาลุกจากที่นั่งและก็ลงจากรถไฟไปแล้ว การเดินทางโดยรถไฟชีวิตขบวนนี้ จึงเต็มไปด้วยความรื่นรม ความโศกเศร้า ความมหัศจรรย์ ความสมหวัง พร้อมกับคำสวัสดี คำอำลา และก็คำอวยพรให้โชคดี การเดินทางที่ดีที่สุดคือการได้ช่วยเหลือ ได้รัก ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ผู้โดยสารทุกคน และการเดินทางอันวิเศษยอดเยี่ยมนี้ คือตัวเราเองก็ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำว่า เราจะต้องลงจากรถไฟที่สถานีไหน ฉะนั้นเราต้องมีชีวิตให้แจ๋วที่สุด ปรับปรุงตัวเองรู้จักลืม รู้จักให้อภัยที่ดีที่สุด แก่คนรอบข้าง เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องลุกจากที่นั่ง เพื่อลงจากรถไฟไป เราจะได้ทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้ให้แก่ผู้คน ที่ต้องเดินทางโดยสารรถไฟขบวนชีวิตนี้ต่อไป ขอขอบคุณบทความคำคมเตือนสติกำลังใจจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ